เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวผู้ต้องหาคดีฆ่าข่มขืนเด็กหญิงวัย 13 ปีไปฝากขังต่อศาลจังหวัดหัวหินนะคะ โดยมีมาตรการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดค่ะ เนื่องจากเกรงว่าคนร้ายอาจฆ่าตัวตาย ตำรวจเตรียมควบคุมตัวนายวันชัยแสงขาวอายุ 22 ปีไปฝากขังต่อศาลจังหวัดหัวหินวันนี้นะคะ หลังจากเมื่อวานนี้ได้คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ และถูกคุมตัวกลับไปไว้ที่กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดน 145 อำเภอปราณบุรีเพื่อสอบปากคำโดยมีตำรวจตระเวนชายแดน 146 และตำรวจภูธรร่วมกันเข้าเวรสลับเปลี่ยนมาดูแลอย่างเข้มงวด เนื่องจากเกรงว่านายวันชัยอาจมีอาการเครียดจนฆ่าตัวตาย นายไพศาลแต้มช่วยผู้อำนวยการบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เปิดเผยว่าจากการที่ได้พูดคุยกับญาติของเด็กหญิงวัย 13 ปี เบื้องต้นพบว่าญาติยังอยู่ในอาการเศร้าโศก จึงได้เยียวยาจิตใจและให้การช่วยเหลือโดยมอบเงินกองทุนใต้ร่มพระบารมี 5,000 บาท และหลังจากนี้จะรวบรวมข้อมูลสภาพปัญหาที่เกิดขึ้น รายงานต่อผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ต่อไป เนื่องจากเด็กหญิงที่ถูกกระทำมีชื่ออยู่ในพื้นที่ของจังหวัดนนทบุรี จึงได้ประสานกับบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดนนทบุรีให้การช่วยเหลืออย่างใกล้ชิดอีกด้วย